บ้านแม่สถาพรกำลังจะรื้อบ้านนะ บ้านเลขที่ 8 11 81 หรือ 18 นะครับ โอ้ น่าจะ 8 81
นั่นนะครับ ป้ายบ้านเลขที่บ้าน
นี่นะ อุ้ย บ้านเลขที่นี่บ่
ครับ
จนเก่าหมดเลยเนาะ
3 ปีแล้วเนาะ
3 ปีแล้วครับ ตามไปดูคุณแม่นะครับ ที่จะมาขอเลขนะครับ เป็นเอาเสาเอกเลยนะครับ รางวัลที่ 1 ไม่เป็นไรแม่ เอานั่นแหละจ้ะ นะครับ เอาง่ายๆ เลยนะครับคุณแม่
คุณยาย
เอ้ย เสาเนาะแม่เนาะ
จ้า เสาเอก
รื้อบ้านด้วยแล้วก็ให้ลูกหลาน
สาธุ เอาคนเจ้า
ได้บ้านใหม่ไป
สมโชคสมเลียบก็เอาคนเจ้าบ้านโชคบ้านเลียบเด้อตายาย
เอ้ย มันหัววะน่ะ
อันนี้คืออะไร
บ่หัวดอก มันหัว
แตกหลายตัวแน่นะ
แตกแน่
มันตัวโต มันตื่นแล้วเฮีย มันเลยบ่หัว แต่เสื้อมันก็
ครับ แม่สถาพร แม่จุดกี่ดอก
16 ดอกกับห้าดอกจ้ะ
อ๋อ
ไหว้ดวงวิญญาณห้าดอก ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เบิกโชคเบิกทรัพย์ 16 ดอกจ้ะ
มีข้อที่ว่ากี่ ว่าอัน ว่าแน่ใจว่า
ไปถึงแล้วต่อตราหนองบาน
เสียงอะไร
ไม่เหม็นพอแมว
เสียงแมว
โอ้ แมวร้อง
เมียวเมียวเมียว
แมวป่า
มีแมวป่าด้วยปะ เสียงมันเด็กน้อยอะ คนที่เสียชีวิตอายุเยอะไหมแม่
20 กว่าจ้ะที่เขาตกน้ำน่ะ
อ๋อ
อายุประมาณ 20 กว่า
โอ้ย ลมแรงมาแล้วแม่เอ้ย ลมมาดีแล้วครับเนี่ย
เอกตุกบ้าน ไหว้ดวงวิญญาณ สาธุ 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 ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ณ ที่ตรงนี้ก็ลูกหลานขออนุญาต ขอโชคขอลาภจ้ะ สาธุ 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 เจ้าสมโชคสมเลียบ เอาจากเตียกระเดล ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ใกล้ๆ แถวนี้ก็ลูกหลานก็ขออนุญาต สาธุ สาธุ อันนี้ธูป 16 ดอก ลูกขอเบิกโชคเบิกทรัพย์ เบิกโชคเบิกลาภ ลูกหลานขออนุญาต ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณก็ขอโปรดให้อภัยลูกด้วยถ้าลูกทำผิด สาธุ สาธุ กូនចៅសូមអនុញ្ញាត សូមเบิกโชคเบิกทรัพย์ เบิกโชคเบิกลาภ ឲ្យមកអានងលេខធូបនេះឲ្យเด้อ ตายาย สาธุ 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 นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอา ជើញមកហូបមកពិសាក៏មកเด้อ นี่น้ำแดงจ้ะ ជើញតាយាយមកហូបមកពិសាកូនចៅ เด้อ โอ้ย เพิ่นให้เพิ่นបានโชคបានលាភ
แม่ก็นั่งสมาธิเอาเด้อ
นี่เด้อ ไม้เก่าไม้โบราณ ไม้เก่าไม้โบราณ
จ้ะ
นี่มันจะหัก
แตกเลยต้นไม้นี่
เลของค์ของ
ข้างบนเลขอะไรเมื่อกี้นี้ที่มันหักแตก เหลือ 7 ตัวเดียว
1
เลข 1 บ่ 17
178 โอ้
โอ้ย บัง
178
78
178
หนึ่งเนาะ เนียงเนาะ ข้างเลยเลข 1 เนาะ
178
ถ้าไม่เลข 1 ก็เลข 4
จ้ะ ถ้าไม่เลข 1 ก็เลข 4 มันเนี่ย
มันหักตัว ข้างล่างมันเหมือนอะไรเนาะ
เลข 8
เลข 8 อ๋อ
อันนี้เลข 8 อันนี้เลข 7 อันนี้เลข 1 หรือไม่ก็เลข 4
ใช่
อ๋อ ถ้าไม่ 4 ก็
478
478
178
อ่ะ แม่เขียนให้หน่อยงั้น
78
แม่ชอบนะครับ เลขที่ได้นะครับ
178 หรือ 478
ครับ
คล้ายกับ 4 คล้ายกับ 1 นะแม่นะ
จ้ะ จ้ะ เลข
แล้วมันจะตัดด้วยนะแม่
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละ ตัดตรง 7 น่ะ
ตัดตรง 7 ออกมาด้วยนะ งงมากเลยเนี่ย เห็นแตกออกมา
17 เพราะว่างวดเมื่อกี้ 07 อาจจะมา 17 ก็ได้
ตอนนี้ยังเหลือ 74 หรือ
นั่นแหละ
17
จ้ะ
8 ก็ตัวเดียว
47 หรือ 17 จ้ะ
8 นี่แยกออก ข้างล่าง ออกห่างนั่นเนี่ย
จ้ะ จ้ะ อยู่ข้างล่าง เพราะว่าเขาตัดตรงเลข 7
หรือว่าตัดแบบนี้เป็นไปได้ไหมให้วิ่ง
จ้ะ
สองตัว 74 47
จ้ะ ก็แล้วแต่
17 71
ก็เลขมาอย่างนี้ แม่ก็บอกอย่างนี้เนาะ อันนี้แล้วแต่ FC
อ๋อ
จ้ะ คิดเอา
ครับ อ๋อ เลขมาอย่างนี้นะ แม่ลองเขียน
ยังไง
17 แล้วก็ขีด แล้วก็เขียน 8 เหมือนธูปนะ
1
7 แล้วก็บ่ไม่ขีด แล้วขีดข้างล่าง 8 ตัวเดียว ขีดข้างล่าง 7 นะ เหมือน
โอ้ โอ้ ขีด
จ้า จ้ะ แล้วก็ 8 8 ข้างล่างเลย
แล้วก็ 8
เออ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
จ้ะ
เนี่ย
เลขธูป
เลขธูปมันจะเป็นมาแบบนี้
หรือไม่งั้นก็อย่างนี้ก็ได้ 17
เออ อย่างนี้ก็ได้
8 จ้า
เออ มาแบบนี้เนาะ
นี่แบบนี้เลขธูป
นะ
ไม่แน่นะ 07 แล้วอาจจะมา 17 ก็ได้
ครับ แล้วแม่นั่งสมาธิเห็นอะไรไหมเมื่อกี้นี้
อ๋อ แม่นั่งสมาธิก็เห็นคนที่ตกน้ำตายเขายิ้มให้
โอ้ จ้ะ ยิ้มให้
จ้ะ เนี่ยฝังเขาไว้ตะวันตกนี่เอง เนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย ขนลุก ขนลุก จ้ะ เขายิ้มให้ ยิ้มให้ป้าน่ะ จ้ะ
ได้คุยด้วยไหมแม่เมื่อกี้เนี่ย
จ้า เขาถามว่าป้าทำอะไร ก็บอกเขาว่า ป้ามาขอเลขเด้อลูกเด้อ ให้ป้าถูกเลขถูกอะไร พูดกับเขาน่ะ เขาก็ยิ้มจ้ะ เลขธูปก็มาตัวนี้ค่ะ น่าขนลุกอ่ะ รู้ว่า
ขนลุกจริงๆ ด้วยเนาะ เห็นนั่งสมาธินานด้วย
จ้ะ
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแม่ นะครับ ก็เลขประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ
บ้านเลขที่แม่อะไรนะ
81 ค่ะ
เอาแม่เขียนลงไป มันคล้ายกันเลข 8 ตัวเดียวด้วย 8 เติม 81 ก็พอดีเลย
เขียนแล้วค่ะ ข้างหลัง
อ๋อ ไม่เอาอันที่ใหม่เมื่อกี้เลย
เขียนตรงนี้
จ้ะ นั่นแหละ
81
บ้านเลขที่ที่จะย้ายบ้านรื้อบ้านก็ 81 ตรงกันเลยนะเนี่ย
1 อยู่ข้างบน
เออ
อยู่ข้างล่าง
ตรงเลยนะบ้านเลขที่
ที่รื้อ
จ้า จ้า บ้านที่รื้อนี่นะคะ
บ้านที่ 81
81
บ้านหลังนี้สร้างได้เกือบ 5 ปี
อ๋อ
จ้ะ พอเขาเสียได้ 3 ปีกว่า
จ้ะ
เสียได้ปีกว่าเสียเขาเสีย
ก็เลยต้องย้ายออกรื้อออกเนาะ
จ้ะ
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีคนอยู่ ลูกชายเขาก็ไปเป็นเถ้าแก่อยู่ระยอง เขาไม่มีเวลามาดูมาแล ลูกสาวก็ราชการ เขาก็ทำงานเขา
แล้วแม่ชอบตัวไหนมั่งแม่ที่
ชอบอันนี้เลยค่ะนี่
แม่วงกลมให้หน่อย นี่นะ
จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่างวดเมื่อกี้ 07 งวดนี้อาจจะมา 178 ก็ได้
178 ก็ได้เนาะ
หรือว่า 18 หรือว่า 17 จ้ะ ตัดเอา ได้
ครับคุณผู้ชมนะ เลขสวยมากนะครับ เห็นเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ เลขแม่สถาพร 178 นะครับ 178 หรือว่า 478 แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ เห็นตัวไหนก็ตัวนั้นเด้อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กำลังใจกันด้วยเด้อนะครับ บ้านเลขที่ก็ 81 ตรงกับธูปจุดด้วยนะครับ อ่ะ ลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม